สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ปากช่องนะคะ เราจะมาทำการปลูกต้นไม้กันนะคะ ไปดูกันเลย ต้นไม้เราไปสั่งมาจากกลางดงนะคะ สั่งที่กลางดงถ้า
อ๋อนี่อะโวคาโดใช่ไหม
ยอดถึง 5,000 เขาจะมาส่งถึงที่นะคะ
อันนี้มังคุด อันนี้
อันนี้เราก็จะมีผลไม้ชนิดต่างๆนะคะ
อะไรนะพี่ อันนี้อะไรนะ ลองกองลำไยทุเรียนต้นใหญ่6ต้นเล็ก3สตอ เป็นสตอมะม่วงฟ้าลั่นน้ำดอกไม้มะม่วงแรดกล้วย กล้วยน้ำว้า ผักติ้วผักติ้ว นี่ผักติ้ว ฟ้าน้ำมะกรูด มังคุด มังคุดลำไยมะพร้าวน้ำหอม โอ้ห่างอยู่ด้วยนี่ อันนี้เราค่อยแปลงต้น ไว้บำรุง ไม่ใช่ค่ะ นี่ต้นอะไรคะ ได้ ก็จะได้ดูว่าใครปลูกเนี่ยตรงนี้หนูปลูกนะแค่ปลูกนะ
ทีมช่างที่ปลูกมาปลูกนะคะ เราก็จะเป็น ทีมงานที่เป็นทีมช่างที่สร้างบ้านอยู่ตรงนี้นะคะ เขารับจ้างปลูกให้ด้วยนะคะ
ถ้าอันไหนที่มัน
มันได้อีกแถวหนึ่งหมดแล้วธรรมดามัน
ปลูกเสร็จแล้วนะคะตอนนี้หลังฝ
ที่มันไม่ตรงก็ช่างก็ดูให้มัน
นหยุดตกก็ปลูกเสร็จพอดีนะคะ
ตรง ก็บอก
ก็จะเห็นวิวภูเขา
เลยฝาก อ่า
ล้อมรอบเลยนะคะ
เราวงให้
ตรงนี้ ก็
ตัวนี้
เดี๋ยวจะต่อก๊อกน้ำไว้เรียบร้อยเลยแล้วก็จะติดสปริงเกอร์ใส่ต้นไม้ทุกต้น
สิย่ามมันแล้วต้น ปิดน้ำเลยแล้วก็ปีก็สูมาทาง หาน้ำ
แล้วก็จะมีคนดูแลให้
อ่า
เห็นภูเขา
เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราก็กลับไปพักผ่อนที่โรงแรมอยู่ต่ออีกหนึ่งคืน พรุ่งนี้เช้าก็มาเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ เสร็จภารกิจปลูกต้นไม้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย